วันจันทร์ที่ สาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา เก้านาฬิกา นายวุฒิชัยบุญผ่อง รองผู้อำนวยการสำนักงานชลประทานที่ สิบสาม นายสรณคมช่างวิทยาการ ผู้อำนวยการส่วนบริหารจัดการน้ำ และเจ้าหน้าที่ผู้เกี่ยวข้อง เข้าร่วมประชุมสรุปผลการดำเนินงาน ปัญหา อุปสรรค และข้อเสนอแนะในการบริหารจัดการน้ำในช่วงฤดูฝน ภายใต้มาตรการรับมือฤดูฝนปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์ โดยมีดรสุรศรีกิติมณฑล เลขาธิการสำนักงานทรัพยากรน้ำแห่งชาติเป็นประธาน ทั้งนี้เพื่อติดตามผลการดำเนินงานปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และเตรียมการวางแผนรับมือในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ต่อไป ณ ห้องประชุมสำนักงานชลประทานที่ สิบสาม อำเภอท่าม่วง จังหวัดกาญจนบุรี วันอังคารที่ สี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาที นายวุฒิชัยบุญผ่อง รองผู้อำนวยการสำนักงานชลประทานที่ สิบสาม พร้อมด้วยผู้อำนวยการส่วน ผู้อำนวยการโครงการ และเจ้าหน้าที่ในสังกัดสำนักงานชลประทานที่ สิบสาม เข้าร่วมรับมอบนโยบายการขับเคลื่อนงานกรมชลประทาน อาร์ ไอ ดี United ร่วมกันสร้างความมั่นคงด้านน้ำอย่างยั่งยืน ผ่านระบบการประชุมออนไลน์ โดยมีนายสุริยพลนุชอนงค์ อธิบดีกรมชลประทานเป็นประธาน ทั้งนี้เพื่อให้การดำเนินงานของกรมชลประทานเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ และเป็นไปในทิศทางเดียวกัน ณ ห้องประชุมอาคาร ห้าสิบ ปีเขื่อนแม่กลอง สำนักงานชลประทานที่ สิบสาม อำเภอท่าม่วง จังหวัดกาญจนบุรี วันอังคารที่ สี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาที นายวุฒิชัยบุญผ่อง รองผู้อำนวยการสำนักงานชลประทานที่ สิบสาม พร้อมด้วยผู้อำนวยการส่วน ผู้อำนวยการโครงการ และเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง เข้าร่วมประชุมคณะกรรมการติดตามเร่งรัดการใช้จ่ายงบประมาณ ประจำปีงบประมาณ พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครั้งที่ สอง ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ในรูปแบบการประชุมทางไกลผ่านระบบ Zoom Meeting โดยมีนายสุริยพลนุชอนงค์ อธิบดีกรมชลประทานเป็นประธาน เพื่อติดตามเร่งรัดการเบิกจ่ายและการใช้งบประมาณรายจ่ายลงทุน ประจำปีงบประมาณ พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด และงบประมาณ พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่กันไว้เบิกเหลื่อมปี ณ ห้องประชุมอาคาร ห้าสิบ ปี เขื่อนแม่กลอง สำนักงานชลประทานที่ สิบสาม อำเภอท่าม่วง จังหวัดกาญจนบุรี วันศุกร์ที่ เจ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาที นายสุภาศรีไพวัน ผู้อำนวยการสำนักงานชลประทานที่ สิบสาม พร้อมด้วยรองผู้อำนวยการสำนักงานชลประทานที่ สิบสาม ผู้อำนวยการส่วน ผู้อำนวยการโครงการ และเจ้าหน้าที่ผู้เกี่ยวข้อง เข้าร่วมประชุมคณะอนุกรรมการบริหารจัดการภารกิจก่อสร้าง และดูแลรักษาแหล่งน้ำ ครั้งที่ หนึ่ง ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์ โดยมีนายบุญธรรมเลิศสุขีเกษม ประธานอนุกรรมการเป็นประธาน ทั้งนี้เพื่อให้การบูรณาการร่วมกับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ในการดำเนินการเกี่ยวกับการบริหารจัดการภารกิจก่อสร้าง และดูแลรักษาแหล่งน้ำในพื้นที่สำนักงานชลประทานที่ สิบสาม เป็นไปตามแนวทางและระเบียบที่กำหนดไว้ ณ ห้องประชุมอาคาร ห้าสิบ ปี เขื่อนแม่กลอง สำนักงานชลประทานที่ สิบสาม อำเภอท่าม่วง จังหวัดกาญจนบุรี วันศุกร์ที่ เจ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา สิบนาฬิกา นายรุ่งสุริยัน ฉ่ำเพชร ผู้อำนวยการส่วนเครื่องจักรกล สำนักงานชลประทานที่ สิบสาม ประธานคณะทำงานสวัสดิการกีฬาและนันทนาการ จัดประชุมคณะทำงานเพื่อวางแผนขับเคลื่อนการดำเนินงานของสวัสดิการกีฬาให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น ณ ห้องประชุมโครงการส่งน้ำและบำรุงรักษาท่ามะกา อำเภอท่าม่วง จังหวัดกาญจนบุรี